สวัสดีครับแฟนๆของอู่ช่างตั้มมหาสารคาม พบกันเช่นเคยผมจะรีวิวเกี่ยวกับ สารี่พ่วงครับ พ่วงตัวนี้ลูกค้าจัดทำสั่งเป็นพิเศษครับตัวนี้ ดูรอบๆก่อนครับผมเดี๋ยวผมจะ รีวิวทีละจุด ว่าลูกค้าสั่งอะไรบ้าง สีสันลวดลายสวยครับผมลูกค้าสั่งสีเขียว บอกว่าให้เพิ่มการ์ตูนให้ด้วย ตัวนี้เป็นยางขอบสิบห้านะครับ เปิดได้สามด้านครับผม ตัวนี้เป็นตัวธรรมดา นี้ผมจัดส่งทางลูกค้าขอนแก่นครับผมที่อำเภอ สีชมพูครับผม เหล็กรางหน้าสีครับผมคัดสี ตัวนี้ คอลากเป็นเพลาสองนิ้วครับผมตาไก่ใหญ่ เหล็กเพลายาวห้าสิบเซนครับ เป็นกล่องใหญ่ รับน้ำหนักได้ดีครับผมตัวนี้ ใช้เหล็กสิบสองเมลครับผมดาม ช่วงพับ ของ คอลากครับผม ลูกค้าจัด สั่งแบบพิเศษข้างบนเป็นตะแกรงครับผม ตะแกรงยืด สั่งมนุษย์ตัวเขียว ใส่ด้านหน้า ด้านข้างก็เป็นไอรอนแมนครับผม อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นพิเศษครับ ส่วนตัวนี้พิเศษขึ้นมาครับผมตัวนี้จะเป็นแหนบ ลูกค้าสั่งให้ทำเป็นแหนบครับผม เป็นแหนบสองชั้น ช่วงล่างจะเป็นแหนบ นุ่มครับผมตัวนี้ เป็นการเซฟลูกปืนให้ทนไม่แตกง่ายครับผมระบบแหนบ นี้ลูกค้าสั่งเป็นพิเศษ เพลาเป็นของนิสสันบิ๊กเอ็มครับผม สนใจก็สั่งเข้ามาได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า หก ศูนย์ อู่ช่างตั้ม รับใช้รับบริการครับผม สั่งทำก็ได้ครับตามใจของลูกค้าที่สั่งเข้ามา แบบระบบแหนบก็มีครับผมไม่มีไม่มีแหนบก็มีครับผม แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง นี่ครับ ช่างตั้มครับผม ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า หก ศูนย์ ตามเบอร์โทรนี้ได้ครับผมโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ครับผม ว่าจะเอาแบบไหนแบบดำมือดำไฮดรอลิกก็มีครับผม สีสันสวยๆงามๆครับผม ลูกค้าตัวนี้เขาเพิ่มไฟท้ายเข้ามาครับผม ใส่ไฟท้ายให้หน่อยเดี๋ยว ผมใส่ไฟ แอล อี ดี ให้ครับตัวนี้ มีไฟท้าย แอล อี ดี ให้ สนใจก็สั่งเข้ามาได้ครับผม ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า หก ศูนย์ ครับผม โทรสอบถามเข้ามาได้ครับผม อู่ช่างตั้มมหาสารคาม เหล็ก เหล็กตัวนี้ผมใช้เหล็กรางหน้าสามครับผม นี่ หน้าสามหมด นี่ เหล็กตรงเหล็กอะไรผมใช้หน้าสามครับ เป็นระบบแหนบ ก็ขอฝากอู่ช่างตั้มมหาสารคามไว้ ให้กับ เอฟ ซี ของอู่ช่างตั้มมหาสารคามด้วยนะครับผม คลิปต่อไปจะเป็น เพลาล้อคู่แบบดั้มมือครับผม ผมจะรีวิวให้ดู ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอกราบสวัสดีครับผม